ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่อง สอง ชั่วโมง หกพัน บาทกับ เค อาร์ ให้ฟังนะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณดูครับ สาม วันผมเสียไป หกพัน บาทนะเหรียญมี สอง ด้านฉันใดนะครับ ก็ลองฟังผมแล้วก็ลองพิจารณาดูครับว่าผมพูดจริงไม่จริงครับ ก็คือว่าจุดเริ่มต้น ผมก็อยากได้ เค อาร์ มานานแล้วนะ ผมเห็นเขาลงขายในเน็ตนะผมก็หามานานอยากได้ เอส อี แท้ๆ ก็เลยเห็นเขาลงปุ๊บ ดูจากรูปจากอะไรอะดูมันก็เหมือนแท้นะ ก็เลยติดต่อไป เขาก็บอกว่าแท้ค่ะ พอส่งมาปุ๊บเนี่ย ก็จะมีรูปของ ser มาด้วย ผมบอกผมต้องการ เค อาร์ นะครับ ต้องเป็นคันนี้ครับ เขาบอกโทรคุยดีกว่าค่ะ ผมก็เลยโทรคุยไปเลย ถามเขาบอกว่าคันนี้เป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่า เสื้อทองแท้ครับพี่ ท่อ พี ดี เค แท้ๆเลยนะฮะ รถเนี่ยสภาพดีครับ ดามล่าง สวิงอาร์มดามล่างแท้เลยครับพี่ ทะเบียนก็ตามที่แฟนผมส่งให้เลย ผมก็คุยวันนั้นก็ตัดสินใจว่า โอเค อยากจะไปดูเลยอะ่ะ เพราะว่ามันเคยพลาดมาหลายคันละ เวลาซื้อรถเนี่ยก็ควรไปดูรถด้วยตัวเอง ผมก็ตัดสินใจไปดูรถด้วยตัวเอง คืนนั้นก็รถติดเยอะนะฮะ ผมเลยตัดสินใจเอามอเตอร์ไซค์ไป มีเด็กตามไปด้วย จริงๆไม่ควรจะเอาเด็กๆตามไปดูรถด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะ ไปถึงก็ดึกมากแล้วด้วยนะ สี่ทุ่มกว่าครึ่งโดยประมาณนะครับ พอดูเสร็จกฎอีกข้อนึงก็คือห้ามดูรถเวลากลางคืน เพราะมันจะมองไม่เห็นตำหนิ พอไปเสร็จ เอ้า ทะเบียนไม่ใช่คันที่ส่งมานี่หว่า มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาบอกว่าขอโทษด้วยครับ แฟนผมก็ส่งผิดนะ ส่งของ ser ไปให้ เอ๊ะ ตอนที่คุยกันไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่า แต่รถผมดีนะครับ พี่ลองดูสิฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ถ้าคุณเจอเราต้องรีบกลับทันที ผมดันไม่กลับอะสิ พอไปเสร็จเขาบอก โอ้ยไหนๆมาแล้วอะฮะ แฟนผมบอกว่า มาแล้วอะลองซะหน่อย อ่ะ โอเค ไหนๆมาแล้วก็ลองซะหน่อย ผมก็เลยตัดสินใจลองดูนะครับ ถ้าเกิดเขาก็ยังพูดอยู่นะว่าถ้าทำใหม่เนี่ย เอส อี ก็ไม่มีในเล่มนะครับพี่ เพราะเราทำเล่มทะเบียนใหม่ไงก็ไม่มี เอส อี เอายังไงดีว่า ลองก็ลอง ผมก็ลองขี่ดูนะครับ คุยกันนานนะกว่าจะได้ลองขี่เนี่ย ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงเลย พอลองขี่มันก็เริ่มแกว่งๆนะแต่ตอนหลังคนขายบอกว่ายางมันอ่อนครับพี่ ผมลองขี่ไม่รู้ว่าวาล์วมันเปิดหรือว่าไงนะ แต่ว่ามันก็แรงดีนะ แต่ช่วงผมเบรกอะมันกึกกักกึกกักยังไงก็ไม่รู้ ผมแทบจะเลยซอยเลย ผมก็เข้าใจว่าเออรถมันแรงนะวาล์วมันคงคงเปิดอะผมก็เลยเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับ พอกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็ยังพูดอีกบอกว่า พี่พี่เปลี่ยนเล่มทะเบียนก็ยังไม่ลง เอส อี ครับพี่ แล้วสีก็ขีดค่าเอง ผมก็ทำไมมันเน้นสีจังเลยวะ คือตอนนั้นยังไม่รู้ตัวจริงๆนะ ผมเข้าใจว่ามันเป็น เอส อี นะครับ แค่ว่ามันไม่ลงในเล่มว่า เอส อี อันนี้คนไปด้วยเขาก็เร่งผมแล้วบอกเฮ้ยพรุ่งนี้ต้องทำงานนะอะไรเงี้ยจ่ายเงินไปเถอะ เอาผมก็โอเควะ เอส อี ไม่ลงเล่มเดี๋ยวผมไปไฟท์แต่ก็ขนส่งเอาลงเล่มก็ได้ ก็จ่ายเงินเลยลง สองพัน บาทค่ามัดจำนะครับ ให้เขาลงรายละเอียดบอกว่าถ้าไม่แท้เนี่ยให้คืน เขาก็ลงได้บอกว่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุลงได้แค่นั้นนะฮะ แต่ตื่นเต้นเลย รีบไปแต่เช้าเลยนะครับ พอผมไปแต่เช้าปุ๊บ ก็รู้สึกว่าโชคดีนะ รับรถแค่รังสิตเองไม่ไกลเลย แล้วก็รถสภาพสวย เราจ่ายเงินแพงหน่อยแต่ได้รถที่ดีนะฮะ ตอนเช็ครถตอนเช้าก็ควรจะถือเล่มทะเบียนด้วย แต่ก็ไม่ได้ถือเล่มทะเบียนนะครับ เพราะว่าแฟนเขาขอไปกรอกเอกสาร
ไหนพี่
นะฮะ รวมทั้งถ่ายบัตรประชาชนผมด้วย ผมก็ไปดูครับ อ๋อ รถก็โอเค วาล์วเปิด ถ้าเป็นคนอื่นคงจะยกขึ้นรถไปแล้วแหละ แต่ผมจะขี่รถกลับไง เสื้อก็อย่างเขาบอกฮะ เขาพูดอะไรก็ว่ากันไป ไม่ทันเขาอะ หนึ่งแปดห้าห้า นะครับ คือเราอย่าฟังแต่เฉพาะผู้ขายฮะ ผู้ขายก็จะบอกเราให้หมดอยู่แล้วนะครับ
ล่างคือยังไงนะ
เนี่ยพี่ดูหัวตัวนี้เป็นหลัก
อ่ะ หัวหัวตรงนี้เป็นหลัก ถ้าหากว่าหัวตรงนี้กลมนี่คือดำล่างแท้
ใช่ ใช่ ถ้าว่าตัวนี้
ครับ
เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมคือคืองานสร้าง
งานสร้างอ่ะทำไมเขาไม่สร้างกลมอ่ะ
บางที
ก็พูดยากเนาะ
คืองานสร้างมันก็ต้องสร้างให้แตกต่าง สร้างให้เหมือนกันก็ก๊อปปี้เขาดิพี่
ส่วนท่อก็เมื่อกี้บอกก็คือดูมอก
ใช่
ดูมอกแล้วก็ดูอะไรนะ ตรงปลาย
เนี่ยพี่
นะครับ
ท่อเทียมมีให้ดู
ครับ
ผมรับประกันแท้ เนี่ย
อ่าฮะ ดูรอย
เนี่ยดูช่วงเนี่ย
ครับ
นี่แท้ทั้งใบ ท้องท้องสวยด้วยตัวใบเนี้ย
ครับ
นะครับ ก็หมูไปไก่มาครับ ผมก็วางเงินแล้วก็ดูสัญญาแลกกัน จริงๆแล้วผมไม่ควรวางเงินให้เขาก่อนนะ ผมควรจะดูสัญญาดูเอกสารให้เขาหมดก่อนนะฮะ อันนี้ข้อผิดพลาด พอเขาก็นับเงินเก็บเงินไปแล้ว ผมเห็น เฮ้ย ทำไมเล่มมันลงแดงขาวอะ เอส อี เก้าเจ็ด มันต้องเขียว ถ้าเก้าแปดมีหลายสี กำ ผมเดิน ไม่รู้จะทำยังไงอะ จะเอาเงินคืนมันก็เก็บตังค์ไปแล้ว ผมก็เดินไปที่รถเลย เงินก็จ่ายครบแล้ว อะไรก็ครบแล้ว มัดจำจะโดนยึดเอาเนี่ย ผมไม่อยากได้เลยอะ ผมก็บอกเขานะ อยากจะคืนเลย เขาก็มีพูดอยู่คำเดียวอะ พี่เอาไปใช้ก่อนนะ ไม่เป็นไร ผมรับประกัน ผมรับคืน เขาพูดอย่างเงี้ย ชั่วโมงกว่าๆนะ แล้ว บอกคุยกันในบ้านพี่ เข้าไปนั่งคุยดูเอกสาร เอาเอกสารให้ผมอีก ทำยังไงอะ แล้วเขาก็กลับเข้าบ้านอะ ผมก็ต้องกลับ ผมก็ออกมา เพราะเขาเข้าบ้านไปแล้ว ผมก็ต้องเอารถกลับ ผมเสียตังค์ไปแล้วอะ พอผมรถกลับเสร็จพอขี่มาเหมือนจะเจอกับ ซี บี อาร์ ก็ออกขวาด้วยกันทั้งคู่เลย ผมก็ขี่ช้าๆมาเรื่อยๆนะ ผมเห็น ซี บี อาร์ ออกขวาออกขวาเจอตำรวจครับ โดนจับโดนปรับ ตอนนั้นผมเซ็งมากเลย สงสัยดวงมันไม่ถูกกับผมละ ผมตัดสินใจโทรไปบอกคืนนะฮะ จะคืนเลยผมให้หักมัดจำไปเลย สองพัน เขาบอกไม่ครับพี่ผมขอหัก หกพัน บอกผมถ่ายรูปพี่ขี่รถออกจากบ้านไปแล้วเนี่ย จาก สามหมื่นหนึ่ง เนี่ย ผมขอหักพี่ หกพัน เหลือ สองหมื่นห้าพัน ครับพี่ ไม่งั้น ผมลงขายต่อยากครับ อ้าวทำไมอ่ะ ก็ผมเพิ่งเอาออกมา พี่ครับ ไม่ใช่ผมไม่รับคืนนะ ผมรับคืนแต่ต้องเป็นราคานี้ครับ ผมก็เลยบอกเขาบอกว่า โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมขอลงขายเองดีกว่า ผมก็เอามาจอดที่บ้านนะครับ ผมก็ตัดสินใจที่จะลงขายเองนะฮะ ลงขายเท่าที่เขาขาย สามหมื่นสองพันห้าร้อย ขายมันคุกกลุ่มที่มี เค อาร์ เลยฮะ แล้วก็จอดรถแบบไม่มองไม่แยแสมันเลยอะ ผมจอดทิ้งเลยจริงๆนะ มีคนโทรมาผมก็ยังเฉยๆอยู่นะครับ พอให้ราคาดีๆก็เลยย้ายรถไปอยู่คอนโดอีกที่หนึ่ง เพราะมันหรูกว่าเป็นของ ไอ ดี โอ นะครับ ก็ก่อนที่จะไปถึง ไอ ดี โอ ผมก็แวะคุยกับเด็กๆเขาซะหน่อยนะครับ เพราะว่าเด็กๆที่เขาซ่อมรถเนี่ยเขาเก่งมีความสามารถนะฮะ น้องเขาก็ซ่อม เค อาร์ หรือทำ เค อาร์ อยู่ประจำนะฮะ เนี่ยต้องเด็กแนวนี้นะ หัวฟูๆฮะ เด็กสวยๆไม่ต้องเอามา พอดูเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าพี่ครับก้านมันดังครับพี่ แต่เสื้อแท้ เอาตายละ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะแตกไอ้ลีดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
ไม่อันนี้มันไม่ใช่ของแท้อันนี้มันของทำ
อันอันนี้คือไม่แท้อันนี้คือไม่แท้ อันนี้คือแท้
นี่คือแท้นี่ดูรอยเชื่อม
อันนี้คือแท้ อ่ารอยเชื่อมมันจะไม่หนี วันก่อนบอกไม่ มันจะไม่ไต่ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ใช่
สวิงอาร์มดามล่างน้องเขาก้มลงนอนลงไปดูเลยบอกพี่มันเทียมครับ มันมีรอยแตก ของแท้ต้องไม่แตกครับพี่ ของแท้ต่อให้บิดให้งอนะ มันจะไม่มีแตกครับพี่ ของแท้โรงงานและสีต้องแท้โรงงานด้วย งานเข้าละ ท่อครับพี่เป็นมอกนะฮะ แต่ถ้าของแท้จะต้องเป็นมอกเล็กๆครับ ของแท้นะครับ มอกถ้าพ่นสีแล้วมันก็ยังเข้มอยู่ครับ เพราะรอยมันจะลึกครับ ล้อนะครับ ยางดีแต่ลูกปืนแตกครับพี่มันลูกปืนแตกทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะที่ตำรวจจับผมวันนั้นนะ ถ้าผมหวดกับ ซี บี อาร์ มานะครับ คิดดูสิความเร็วจะเท่าไหร่ แล้วล้อขนาดนั้นนะ มีหวังผมไปสวรรค์ก่อนเวลาแน่เลย โดนเข้าไปขนาดนี้ โอ้ยงานเข้าอะฮะ ผมลงขายในขายดีด้วยฮะ คลาสสิฟายต่างๆ ผมก็ลงขายนะครับ มีคนโทรมาอีกประมาณ สี่ห้า สายนะครับ ผมขายไม่ลงฮะ เข้าไปต้องทำอีกเยอะ ต้องมาต่อว่าเราแน่ ทำยังไงวะ นอนไม่หลับเลยครับ เก็บไว้ก็ไม่มีทางเป็น เอส อี แน่ เอ้า ก็ยอมขายคืนเขาดีกว่า โดนหัก หกพัน ก็ไม่เป็นไรเนาะ สบายใจนะครับ ก็โทรไปเขาก็บอกว่าไม่อยากจะรับคืนเลยฮะ ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็บอกว่า ก็ผมเชื่อคุณไง เหมือนที่คุณบอกว่าเขารับผมคืนไง สองหมื่นห้าพัน ผมก็ยอม สองหมื่นห้าพัน นะครับ ผมก็คิดในใจ ดีกว่าผมไปมีปัญหากับคนซื้อ กับผมไป เอาเขาไปคืนเขาดีกว่า ผมขาดทุนไป เขาได้กำไรแล้วเขาก็ไปหากำไรต่อก็แล้วแต่เขา ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้นน่ะ นะ เอาที่ผมสบายใจ พอถึงเวลาตอนเช้านะครับ ผมก็เอารถมาคืนนะครับ
รถมาคืนนะฮะเอารถมาคืนแบบ ถึงหน้าบ้านเขาแล้วรับไม่ได้จริง เค อาร์ มันไม่แท้ คือวันนั้นที่ดูเสร็จดูว่าแท้เนี่ยมันมันไม่แท้ ตัวมันไม่แท้มันมีหลายอย่างมากเลยที่ไม่แท้นะครับมีคือรับไม่ได้อะขายต่อก็ไม่ไม่ไม่อยากได้ เพราะฉะนั้นเอาคืนเข้าไปดีกว่า โดนหักประมาณหกพันคิดดู หกพัน แต่ก็ยังดีกว่าไปขายต่อคนอื่นมันไม่ดี ความรู้สึกผมไม่ดี ผมเอามาคืนดีกว่า
นะผมทวนให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ว่ารับไม่ได้เพราะอะไรนะฮะรถเนี่ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับผมตรงตาแมวฮะเขาอีพ็อกซี่อุดไว้อะฮะอันนี้ผมเห็นแต่แต่ต้นนะล้อหน้าโยกนี่ผมไม่รู้ ถ้าจะรู้ ตรงอื่นนะฮะ ดูไม่ออกไม่เป็นไรแต่ไอ้ล้อหน้าโยกแล้วก็ ล้อหลังโยกมันดูไม่รู้ใช่เหรอนะฮะก้านไม่ดังก้านดังนิดหน่อยเนี่ยก็โอเค ท่อเป็นอันว่าไม่รู้ก็ไม่เป็นไร นะครับ สวิงอาร์มดามล่างเขายืนยันว่าแท้แต่ถ้าเกิดผมบอกว่าแตกเนี่ยเขาอาจจะไม่รับคืน นะฮะล้อหลังโยกเนี่ยถ้าเอาไปนะฮะ ตอนแรกผมไม่รู้ผมก็ยอมรับนะ ส่วนตัวอื่นไอ้ตรงเนี้ยพักเท้าเนี่ยไม่ได้เจีย นะครับแล้วก็ชุดสีเนี่ยผมถามเขาถึงบอกเขาบอกว่าเออเป็นรอยน้ำมันพี่ <sighs> นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยไอ้ตรงเรือนไมล์มี ซิลิโคนติดก็พอทนนะฮะไอ้ตัว ตัวที่จับหลังนี่ก็ยอมรับได้นะฮะในตอนต้นเพราะว่าผมเห็นแล้ว แต่ผมรับไม่ได้ก็เรื่องล้อแล้วก็มันมาทีละอย่างชุดสีครับเป็นสีแดงลอกออกมาให้เห็นเลยนะฮะไม่เป็นเขียวขาวอย่างที่คิด ตอนคืนนะครับผมก็บอกเขานะ บอกว่าผมควรจะได้มากกว่านี้เพราะว่าคุณ ดามล่างคุณก็ไม่แท้ท่อคุณก็ไม่แท้ เขาก็บอกว่าท่อมันพูดยากครับพี่ผมว่าของผมแท้ รวมทั้งดามล่างด้วย ผมก็บอกว่าผมจ่ายเงินคุณแพงนะแล้วผมตรงทุกอย่างเลย ผมก็อยากได้รถที่ดี ผมมาเสียใจจริงๆ เขาบอกว่าเรียบร้อยแล้วครับพี่ขอบคุณครับ ดูเพื่อนๆเห็นอย่างนี้ก็ ระวังไว้ด้วยนะครับคนขายอย่างเงี้ยไม่มีจรรยาบรรณ ก็สองชั่วโมง หกพัน บาทกับ เค อาร์ นะครับผมไม่ยอมขายต่อฮะผมยอมขาดทุน หกพัน ก็คนขายรายนี้ฮะ เพื่อนๆผมก็ให้คำปรึกษาก็ขอบคุณหลายๆท่านนะฮะ สามสี่ ท่านผมไม่กล้าจะเอ่ยนามขอบคุณนะฮะ แล้วเขาก็ส่งมาให้ดูด้วยว่าคนขายรายเนี้ยมีประวัติในการที่รับงานไปแล้วก็ไม่คืนงานมาให้นะ ขอบคุณครับที่รับชม